ไหนใครบอกว่าเอสมีพลังไฟ โอ้โห เรียบร้อย แขนไปหัวลงเรียบร้อยแล้วครับ ถ้าโมเดลเรซินและ PVC โดนไฟมันจะแตกต่างกันยังไง เดี๋ยวเรามาดูกัน เจ้าโมเดล S ตัวนี้คือโมเดล PVC ส่วนเจ้าโรเจอร์ตัวนี้คือโมเดลเรซิน วัสดุ สอง ตัวนี้จะแตกต่างกัน แต่ว่าถ้าโดนไฟเนี่ยจะต่างยังไง เดี๋ยวจะทำให้ดู โดยอุปกรณ์ที่เรามาใช้วันนี้ก็คือหัวไฟฟู่นี่เอง ไปเลย โอ้ เอสหมัดไฟของเราทุกคน ทุกคนดูเอสหมัดไฟ กลายเป็นทะเลเพลิงมาเรียบร้อยแล้วครับ เราเห็นได้ว่า PVC เนี่ยมันติดไฟเหมือนกันนะ เห็นไหม เรียบร้อย แขนไปหัวลงเรียบร้อยแล้วครับ โอ้ยเอสเราไหวไหม เดี๋ยวเราจะลองเผาเพิ่มอีกนะว่ามันจะเป็นยังไงบ้างถ้ามันโดนความร้อนเพิ่ม โอ้โหเอสบัตรอัคคีของเรา ผลเพลิงของ S ก็ช่วยไม่ได้ตอนนี้ เดี๋ยวเราลองมาเขี่ยดูนะ ไม่คงเค้าโครงเดิมของ S เลยกดแล้วมันเหมือนเยลลี่เลยดูดิแหละนี่คือเศษซากขาของ S ที่เหลืออยู่ อ่ะต่อไปเราจะเผาเรซินนะ ไปแล้วครับ โรเจอร์ของเราตอนนี้จะกลายเป็นตำนานของจริงนะครับ โอ้โห โมเดลเรซินเนี่ยมันติดไฟยิ่งกว่า PVC อีกอะไฟที่ขึ้นมาเนี่ยจะสูงกว่าอีก เขาโครงยังอยู่เลยเห็นปะดูสิ เรซินโดนไฟมันจะกลายเป็นน้ำเห็นไหมอ่า ดับเลยเรียบร้อยโรเจอร์เลยแต่ตอครับผม เรซินมันยังคงเป็นเรซินอยู่นะ มันยังเหนียวเหนียวเห็นปะไม่เหมือน PVC นะ PVC จะกรอบเลย ตัวโรเจอร์นี่หายไปกลายเป็นน้ำไปเลยอะแต่ว่า PVC เนี่ยมันยังเป็นก้อนอยู่ เอาล่ะเราสรุปได้ว่านะโมเดลเรซินและ PVC เนี่ยโดนไฟและติดไฟเหมือนกัน แถมเป็นเชื้อเพลิงที่ดีเหมือนกัน แต่ว่าลักษณะการโดนไฟเนี่ยเรซินเนี่ยจะอยู่ได้นานกว่า แล้วก็คงรูปร่างมากกว่า แต่ทั้งสองตัวโดนไฟไม่ได้ ทุกคนอย่าเอาใกล้ไฟนะ แล้วใครจะเอาใกล้ไฟไว้บ้าง